Bounds.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพีแบร์ Channel ครับ
I'm the leader of the pack.
วันนี้ผมอยู่ในเกม Free Fire วันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ แล้ว ให้ดูสักตาหนึ่ง อ่ะ เรื่องมาเลย แล้วก่อนผม heroic ครับ แล้วเราก็รอจน มันดาวน์โหลดเสร็จอะครับ รอ ช้ามาก โอเค แล้วเราก็รอครับ โอเคครับมาแล้วครับ ตอนนี้ผมทำคลิปข้างนอกเหมือนเดิมครับ เผื่อจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ โอเคครับ เราเข้ามาในเกมแล้วครับ โอ้ my god ผมบอกผมจะบอกอะไรให้นะครับ ใครที่ซื้อโคโน่ไปเสียใจมากเลยครับ ผมซื้อลิงกับโคโน่ไปโคโน่มัน ไม่ดีแล้วครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ลิงโกงสุดครับ เซิร์ฟนี้ ลิงโกงสุดละ ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย อ่าช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน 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 เอ้ยเพื่อนโอ้โหไปทำอะไรตรงนู้น เออเพื่อน นายทำเกินไปเราไหม ผมเจ็ดเอ็มแปดเอเลน ตายซะ ไม่น่ารอดแล้วครับ ดูจากท่าแล้ว แล้วผมก็กำลังจะตาย นี่อีกไม่นาน เออตาย โดนยิงด้วย โอ้แคนนี้เป็นแคนที่ทุกคนห้ามเสิร์ชลงใน Google นะครับ ตัวที่มันเป็นสามตัวข้างหน้า ไม่ควรครับ <laughs> โอ้ยยิงปืนไม่ค่อยมีเลย ยิงปืนรหัสแคน คือแบบ ทำคลิปข้างนอกยังไงมันก็ต้องมีเสียงรบกวนใช่ไหมครับ อย่างเช่นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ไอ้พวกไอ้นั่นไอ้นี่ทุกคนอาจจะได้ยินไม่ก็ไม่ได้ยินนะครับ อย่างชูครับ นี่ไปเกาะกลุ่มกับเพื่อน โอ้โหยังไม่มาอีก เกิน เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา เราว่าจะไปฆ่าตัวนั้นน่ะเราไม่เห็น หมายหัวไว้ถ้าตานี้แพ้นะเดี๋ยวซ้ำศพเลย สำหรับคนที่อยากเข้าแคนผมนะแคนดีจีครับ add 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 ชื่อผมมาเลยครับให้ใครอยากเข้า clan ผม add มาเลยครับ ดี จี อีสปอร์ตครับ คนไม่เยอะครับ รับ แบบให้เข้ามาเลยครับไม่ต้อง test clan นี้ยัง clan นี้ยัง clan นี้มีโลโก้ชื่อว่าเป็นโลโก้ของมังกรครับชื่อว่า ดี จี ย่อมาจาก Dragon ครับ อาจจะมีหลายคนถามว่าทำไมไม่ตั้งชื่อ clan ว่า Dragon เลยล่ะ แบบมันไม่ดีครับ ผมรู้สึกว่า clan คำว่า Dragon เฉยๆอาจจะไม่ พอบรรทัดครับ เฮ้ยมาแล้วหนึ่งคน จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมเปิดไป โอ้จังหวะนี้เราบวกแล้วจังหวะนี้ ไอ้นี่ไปทีนึง จังหวะนี้โอ้โห สองรุมหนึ่งไม่ไหว มันมีตัวไหลหลังนี่หว่า อ่ะถ้าตานี้แพ้ตบมือให้เลย ตบมือให้จริงด้วย ตบมือให้จริงเลยนะ ถ้าตานี้แพ้อ่ะผมตบมือให้เลย นะเตรียมรอฟังเสียงตบมือครับ เออแต่งหนึ่ง แต่หนึ่งไปดูอีกคนดิ คนนึง โอ้โหแตก ไม่ได้ว่าของให้เขาเลยนะครับ ผมว่าผมควรด่าตัวเองดีกว่า เล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับฝีมือตก ตัวหนึ่งช่วยหน่อยเพื่อนเขาช่วยได้ไหมล่ะ ไม่น่าช่วยได้นะ ไม่น่าช่วยได้จริงๆ หรือว่าอาจจะได้อยู่ เพื่อนอย่าไป โอ้เพื่อนไม่ฟังเลยเนี่ย ไหวไหมเพื่อน โอ้โหแค่นัดเดียวก็ล้มแล้วมั้ง ทางที่ดีครับผมแนะนำ แตก ฟังเสียงตบมือ ภูมิใจมากเลยทีมแพ้สามตารวด เออโคตรภูมิใจอ่ะ คือแบบทำไมผมไปด่าคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดูตัวเองเออใช่ครับผมไม่ดูตัวเอง นะเอายังไงก็แล้วแต่ผมครับจะรายงานเพื่อนเล่นก็แล้วแต่ครับ เกมนี้ใครไม่ชอบตัวก็คือแคนนะ skin ปืนผมไม่ค่อยมีเลย ไอดีเก่า skin ปืนเพียบ แต่ไอดีนี้เออไม่ไหว โอเคครับงั้นผมจะเล่นตามแผนเลยแล้วกัน ปึ๊บแวบ โอ้โหเพื่อนโดนระเบิดแตก เพื่อนโดนเพื่อนโดนทั้งคาวแดก
First blood.
โอ้โหเพื่อนโดนทั้งคาวกิน เสียใจจังเลยเพื่อนถ้าตานี้เราแพ้นะไม่รอดแน่ บอกไว้เลยแพลตินัมกลายเป็น โกไอบีอ่ะไม่ไหว พูดจริงนะผมว่ามันน่าจะอ้อมมาแหละ มันจะเป็นตัว support เอามาดิ มาดิมาดิ มาดิ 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 โอ้ย จะโยนมาทำเพื่อ จะโยนลูกมะนาวมาดิไม่กิน โอ้ดันมาอีกโอ้โหไม่ไหว ตายดีกว่าไหมเนี่ย อีกนัดเดียวผมแตกอีกนัดเดียวผมแตก โอ้ไม่น่ารอด โอ้โอ้เน็ตเน็ตเน็ตโอ้แตก โอ้โหเน็ต เอือ
Double kill.
ภูมิใจในทีม เออภูมิใจมาก โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยครับ ไหนวะ ไม่ลดเลยเย่ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้